เรื่องเล่าจากหลายยุคหลายสมัย ที่ต่างพบหลวงปู่ผู้ไม่แก่เฒ่า ในยุคเริ่มสร้างกรุงรัตนโกสินทร์ ช่วงสงครามยังไม่จบสิ้น มีบันทึกลับของเจ้าพระยาราชสุภาวดี กล่าวถึงชายชราผู้หนึ่ง เดินทางมาถึงหน้าประตูพระบรมมหาราชวังในยามวิกาล เขาถูกทหารยามกักไว้ แต่เมื่อขอเข้าพบเจ้าฟ้าเพื่อแจ้งเหตุแห่งอนาคต กลับได้รับการอนุญาตอย่างลึกลับ ชายชราไม่ระบุชื่อ กล่าวเพียงว่าเป็นผู้ภาวนาอยู่ในป่าแต่ครั้งกรุงศรี และกล่าวถ้อยคำแปลกๆ เมื่อพระนครเปลี่ยนมือ ธรรมจักรต้องหมุนตาม หากยึดอำนาจ อย่ายึดอธรรม หลังจากวันนั้นไม่มีใครเห็นเขาอีก แต่ในห้องลับมีบันทึกถึงคนชุดขาวผู้เตือนไฟ ที่ปรากฏตัวอีกครั้งในสมัยรัชกาลที่ 4 วัดป่าในเมืองเลย พ.ศ. 2480 พระอาจารย์สายกรรมฐานรูปหนึ่ง ได้เล่าว่าเคยพบชายชราผู้หนึ่ง นั่งอยู่ข้างกองไฟในป่า ทั้งที่ไม่มีวัด ไม่มีชุมชนในรัศมีหลายสิบกิโล ท่านแต่งกายเหมือนนักพรตโบราณ แต่พูดด้วยภาษาราชาศัพท์แบบลึกซึ้ง พร้อมถามว่า ท่านภาวนาหรือท่านฝึกความคิด จิตมิใช่ใจ ใจมิใช่ธรรม หากไม่รวมสามสิ่งนี้เป็นหนึ่ง จะพบพระแท้ได้อย่างไร ก่อนที่พระรูปนั้นจะได้ถามต่อ ชายชราก็ลุกขึ้นเดินจากไป เหมือนไม่เคยมา บันทึกของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ในบันทึกที่พระอาจารย์มั่นเคยเล่าไว้ให้ลูกศิษย์ มีช่วงหนึ่งที่ท่านเอ่ยถึงบุคคลผู้หนึ่ง เหมือนมีอายุเกินร้อย แต่จิตสว่างเกินธรรมดา ท่านเหมือนคนเดินมาจากอดีต แต่รู้เรื่องอนาคตอย่างแจ่มแจ้ง พระอาจารย์มั่นไม่เอ่ยชื่อ แต่บอกว่า หากใครเจอท่าน จงอย่าถามชื่อ แต่ให้ฟังใจ ตำนานของหลวงปู่เทพโลกอุดรหลายสาย เชื่อว่าท่านบำเพ็ญอยู่ในธรรมที่มองไม่เห็น สถานที่นั้นคือ ผาแดงในดงพญาไฟ พื้นที่เชื่อมสามจังหวัด คืออุดร เลย หนองบัวลำภู ว่ากันว่ามีพระบางรูปเดินธุดงค์เข้าไปโดยไม่มีวันออก หากยังมีจิตว่างจากโลก บางรูปกล่าวว่าได้พบหลวงปู่ในนิมิต พร้อมคำสอนว่า ดงพญาไฟไม่ได้เผาร่างกาย แต่เผาตัวกูให้ดับสิ้น มีคำเล่าจากอดีตถึงปัจจุบันว่า ชายชรารูปร่างผอมสูง ผิวคล้ำ นุ่งขาว สวมหมวกกลม เป็นบุคคลเดียวที่ปรากฏในหลายยุค บางคนเรียกท่านว่าเทพธุดงค์ บางคนเรียกว่าหลวงปู่ผู้ไม่ระบุชื่อ แต่สำหรับผู้มีบุญ เขาคือหลวงปู่เทพโลกอุดร ผู้ปรากฏตามวาสนาแห่งธรรม